สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของเช้าวันศุกร์ของเมื่อวานนะคะ เนื่องจากเมื่อวานเนี้ยมาม่ากับยัสมินมี plan ปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะคะ เช้านี้ยัสมินก็เลยตื่นเต้นนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่า plan ของเราเนี่ยจะต้องรีบออกจากบ้านก่อน7โมงเช้านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นรถจะเยอะค่ะ ดังนั้นเช้านี้เราก็เลยรีบแต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะให้ทันเวลาก่อนออกจากบ้าน7โมงเช้านะคะจัสมินตื่นเต้นมากที่จะออกจากบ้านไปปั่นจักรยานกับมาม่าเช้าวันนี้นะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปั่นจักรยานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนจะต้องมีหมวกกันน็อกในการปั่นจักรยานนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุระหว่างทางค่ะทุกคน และเพื่อสอนที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ว่าทุกครั้งที่ออกไปปั่นจักรยานเนี่ยทุกคนจะต้องมีหมวกกันน็อกค่ะ ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน ปั่นกันออกมาแบบช้าๆนะคะ ดูสิคะเส้นทางโล่งมากนะคะ ปกตินะคะที่นี่ก็จะมีเส้นทางปั่นจักรยานโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังขับผ่านบ้านคนนะคะ ก็จะดูว่าเส้นทางตามท้องถนนที่นี่ก็ดูจะเงียบมากนะคะ เพราะยังเช้าอยู่เนอะและที่สำคัญโชคดีที่ไม่มีรถสวนมามากนะคะ ก็เลยทำให้หม่าม้ากล้าที่จะเอากล้องมาถ่ายรูปวิดีโอตอนที่เราปั่นจักรยานกันนะคะ เพราะคิดว่า safe อยู่นะคะ แต่ถ้ามีรถมากๆหม่าม้าก็คงไม่ทำค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาสู่เส้นทางจักรยานแล้วนะคะ จะเห็นว่าระหว่างข้างทางก็จะเป็นทุ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้ามองไปไกลๆนู่นก็จะเป็นทางด่วนนะคะ เช้านี้เนี่ยก็จะมีรถจักรยานที่ผ่านเรามาเหมือนกันนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่จะออกมาปั่นจักรยานค่ะ ปั่นไปทำงานบ้าง ส่วนเด็กๆก็จะปั่นไปโรงเรียนค่ะ ส่วนยัสมินเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ยัสมินปั่นจักรยานกับมาม่านะคะ เพราะว่าหน้าร้อนปีนี้ยัสมินเขาได้มีการฝึกหัดปั่นจักรยานกับป๊าป๊ามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เลยทำให้เขามีความกล้า และก็ทำให้มาม่าเพิ่มความมั่นใจที่จะพายัสมินออกมาปั่นจักรยานด้วยค่ะ ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เมื่อเด็กๆขึ้นชั้นประถมปีที่ 3 นะคะ มีหลักสูตรการปั่นจักรยานให้กับเด็กๆค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เส้นทางแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขานะคะ เด็กที่นี่ก็จะมีเด็กบางคนนะคะ ที่เขาปั่นจักรยานไปโรงเรียนเองนะคะ แต่โรงเรียนกับบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันมากค่ะ ระหว่างทางที่เราปั่นจักรยานใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะยัสมินก็เกิดอาการปวดฉี่ค่ะทุกคน เราก็เลยต้องแวะฉี่ข้างทางค่ะ และแล้วก็มาถึงจุดวัดใจค่ะทุกคน เป็นจุดที่เราจะต้องปั่นขึ้นที่สูงนะคะ ยัสมินเองต้องปั่นไปแล้วก็หยุดไปนะคะ เพราะจะต้องใช้แรงในการปั่นจักรยานมากๆค่ะ เอ็นดู ขนาดมาม่าเองก็หอบขึ้นค่ะ และแล้วเราก็ปั่นมาถึงโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน แต่ที่สุดวันนี้ยัสมินก็ทำสำเร็จ ที่นี่ไม่ว่าจะที่ไหนก็จะมีที่จอดจักรยานให้นะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่าต้องล็อกนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะหายค่ะ เพราะว่าเช้านี้เรามาถึงโรงเรียนแต่เช้าเลยนะคะ เลยมีเวลามาหาอะไรทานค่ะ คลิปวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Have a nice day เช่นเดิมค่ะ